คุณเคยได้ยินเรื่องบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิไหม นั่นคือตำนานของบททดสอบ สุดขีดอันตรายที่สุด 8 อย่าง มาจากภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องจากนักกีฬา เอ็กซ์ตรีมว่าเป็นผลงานชิ้นเอก เป็นภาพยนตร์ที่เมื่อดูจบแล้ว จะทำให้ความรู้สึกภายในใจของคุณพุ่งพล่านและสั่นสะเทือน ไม่หยุด ยูทา และเจฟ น้องชายของเขาเป็นนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่มีชื่อเสียงบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ครั้งนี้พวกเขาท้าทายกันให้ข้ามผ่านภูเขาที่ไม่มีเส้นทาง เจฟเริ่มอยากยอมแพ้แต่ยูทาผู้ซึ่งกล้าหาญเสมอ ได้กระตุ้นน้องชายที่ดีของเขาให้ลองดู แค่ตามฉันมาก็พอ จากนั้นสองพี่น้องก็เริ่มการผจญภัยข้ามทุ่งที่บ้าระห่ำด้วยเทคนิคการขับขี่ที่ชำนาญ พวกเขาได้ข้ามผ่านภูเขาสลับซับซ้อนได้อย่างปลอดภัย เมื่อมาถึงสุดขอบหน้าผา ยูทานำหน้าบินข้ามหน้าผา และลงจอดอย่างปลอดภัยบนยอดเสาหินที่ตั้งตระหง่านอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เมื่อเจฟบินข้ามไป เขากลับเบรกไม่ทัน ทั้งตัวและรถจึงตกลงไปในเหวทันที ยูทาได้แต่ยืนมองการหายตัวไปของน้องชายอยู่ตรงหน้า 7 ปีต่อมาเพราะความทรมานและความรู้สึกผิดในใจ ยูทาได้ละทิ้งชีวิตเก่าโดยสิ้นเชิง และเข้าเรียนในโรงเรียนตำรวจ จากชายหนุ่มรักอิสระที่ไร้ระเบียบวินัย เขากลายเป็นเจ้าหน้าที่ FBI ที่ปฏิบัติตามกฎและระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด หัวหน้าตั้งคำถามเกี่ยวกับอดีตที่บ้าคลั่งของยูทา แต่ยูทาตอบว่าเขากำลังแสวงหาข้อผูกมัดจากระเบียบวินัย อย่างไรก็ตาม หัวหน้าไม่เชื่อโดยคิดว่ายูทากำลังหลีกหนีความจริงเกี่ยวกับการตายของน้องชาย และตั้งคำถามถึงระดับความกระหายที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางของเขา แม้ว่ายูทาจะย้ำว่าสำนักงานได้ตรวจสอบประวัติแล้ว หัวหน้ายังคงแสดงความกังขา และขอให้ยูทาพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับบทบาทเจ้าหน้าที่สืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ก็มีคดีสำคัญหลายคดีที่ผู้คนไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้น คดีแรกที่บริษัทเครื่องประดับ 100 ชั้นในมุมไบ โจร 3 คนขี่มอเตอร์ไซค์จู่โจม เข้ามาจากห้องลิฟต์ พวกมันสวมหน้ากากขโมยเพชร 10 ล้านการัต และเพื่อหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกมันได้พุ่งชนกำแพงกระจก กระโดดร่มลงมาจากอาคารสูงกว่า 400 เมตร หลังจากนั้นพวกมันได้นำเพชรทั้งหมดไปแจกจ่ายให้กับคนยากจน ข้อมูลในปัจจุบันคือ บุคคลเหล่านี้ยังคงอยู่นอกเหนือกฎหมาย ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขากำลังรับมือกับคนประเภทไหนกันแน่ คดีที่ 2 บนถนนที่ยากจนในเขตชนบทเม็กซิโกที่ห่างไกล ธนบัตรก็ตกลงมาจากฟ้าเหมือนฝน คนงานยากจนวิ่งออกไปรับธนบัตรที่หล่นลงมาจากฟ้าอย่างยินดี ปรากฏว่าบนเครื่องบินขนส่งเงินที่กำลังบินอยู่กลางอากาศ ชายสองคนชุดดำได้แอบเปิดห้องเก็บของและโยนกล่องเงินสดขนาดใหญ่2กล่องลงมา หลังจากนั้นทั้งสองคนก็กระโดดออกจากเครื่องบินที่ความสูงหลายหมื่นเมตร ได้ตัดเชือกที่มัดธนบัตรทำให้เงินหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐปลิวว่อนไปในอากาศ ทันใดนั้นทั้งสองคนก็บินตรงไปยังถ้ำนกนางแอ่นในป่าฝน และเพิ่งกางร่มชูชีพเมื่อบินเข้าไปลึกในถ้ำเท่านั้น ยูทารู้สึกว่าวิธีการก่อเหตุของคนเหล่านี้คุ้นเคยมาก หลังจากค้นหาเอกสารจำนวนมาก ยูทารีบไปหาหัวหน้าผิวสี เขาสงสัยว่าคดีเหล่านี้แท้จริงแล้วมีความเชื่อมโยงกัน อาชญากรเหล่านี้อาจต้องการทำบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิให้สำเร็จ บททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิ คือบททดสอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่ยากสุดๆ 8 อย่าง ซึ่งถูกเสนอโดยอาจารย์ด้านการทดสอบสุดขีดโอซากิโอนะเพื่อแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ มีคนกล่าวว่า เพียงแค่ทำบททดสอบทั้งหมดให้สำเร็จ บุคคลนั้นก็จะเข้าถึงการบรรลุนิพพานที่กายและใจจะเปลี่ยนแปลงโดยสมบูรณ์ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครสามารถทำบททดสอบทั้งหมดได้สำเร็จ และโอซากิ โอนะเองก็เสียชีวิตในบททดสอบที่ 3 ด้วย ยูทาค้นพบว่าในคดีลอบวางเพลิงป่าไม้ที่เกิดขึ้นเร็วที่สุด โจโรบางคนหลังจากวางเพลิงได้ใช้เรือคายักเล่นล่องแก่งผจญภัยในแม่น้ำคองโก ซึ่งแท้จริงแล้วคือบททดสอบแรกในบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิ พลังน้ำอันเชี่ยวกราก คนเหล่านี้ได้กระโดดร่มจากยอดเขาเอเวอเรสต์ นี่คือบททดสอบที่ 2 กำเนิดแห่งนภา พวกเขาลดความเร็วลงสู่ถ้ำนกนางแอ่น แล้วกางร่มชูชีพ บททดสอบนี้เรียกว่าการตื่นของโลก โจเหล่านี้ทำ3บททดสอบแรกสำเร็จแล้ว ตอนนี้เป้าหมายของพวกมันจะต้องเป็นบททดสอบที่ 4 ชีวิตแห่งวาลี จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา ยูทาพบว่าชายฝั่งตะวันตกของฝรั่งเศสจะเกิดคลื่นยักษ์ 10 ปี มีครั้งในไม่ช้า เขายืนยันว่าโจโล3คนจะต้องไปที่นั่นเพื่อทำบททดสอบที่ 4 ให้สำเร็จ และแล้วยูทาก็ถูกส่งไปยังฝรั่งเศส เพื่อติดตามร่องรอยของพวกโจลู ที่ท่าเรือปารีส ยูทาได้พบกับเจ้าหน้าที่ปาปาสซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มากประสบการณ์ที่ให้การสนับสนุนเขา ปาปาสขับเรือเร็วพาเขาไปยังพื้นที่ที่คลื่นยักษ์กำลังจะปรากฏ ซึ่งมีผู้ที่ชื่นชอบการโต้คลื่นมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากแล้ว ยูทาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีรูปร่างงดงามสามารถโต้คลื่นและหลบหนีจากการม้วนตัวของคลื่นยักษ์ได้สำเร็จ ยูทาก็กระตือรือร้นที่จะลองเช่นกัน แต่เขาไม่เคยเผชิญหน้ากับคลื่นที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ในขณะนั้นมีคนหนึ่งกำลังเตรียมที่จะท้าทายอยู่แล้ว นี้ยูทาทำผิดกฎการโต้คลื่นด้วยการขโมยคลื่น ตามกฎทั่วไปแล้ว ยูทาควรจะถอนตัวจากการท้าทาย แต่เขาก็ยังคงพุ่งเข้าใส่ ทั้งสองคนปรากฏตัวในใจกลางคลื่นยักษ์พร้อมกัน คนข้างหน้าเกือบจะหลุดออกจากวงคลื่นแล้ว แต่ยูทากลับช้าไปหนึ่งก้าวและถูกคลื่นซัดลงทะเลจนหมดสติ ในขณะที่เขากำลังจมลงสู่ก้นทะเลอย่างไม่รู้สึกตัว มีคนหนึ่งว่ายมาช่วยเขาออกจากกระแสน้ำ เมื่อยูทาตื่นขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองอยู่บนเรือยอชต์และคนที่ช่วยเขาไว้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนที่ถูกเขาขโมยคลื่นนั่นเอง ชายผู้นี้ชื่อว่าโบดี้ เดิมทีเขาควรจะทำภารกิจท้าทายครั้งนี้สำเร็จ แต่เพราะช่วยยูทาจึงทำให้เขาพลาดโอกาสนั้นไป โบดี้เป็นมิตรมาก แต่เพื่อนๆรอบตัวเขากลับระมัดระวังกับชายแปลกหน้าคนนี้เป็นอย่างมาก บนเรือยอชต์ยูทาได้พบกับนักโต้คลื่นหญิงฝีมือฉกาจที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าเธอเป็นเพื่อนร่วมทีมของโบดี้ด้วย เธอชื่อว่าสัมสารา สัมสาราพาให้ยูทากระโดดลงทะเลอย่างอ่อนโยน พวกเขาได้ใช้เวลาค่ำคืนที่โรแมนติกในอ้อมกอดของมหาสมุทร วันรุ่งขึ้นยูทาตื่นขึ้นมาและเห็นโบดี้นั่งอยู่ข้างหน้า แท้จริงแล้วโบดี้รู้จักชื่อเสียงของยูทามานานแล้ว เขาไม่แน่ใจว่าทำไมนักซิ่งอย่างยูทาถึงมาปรากฏตัวที่นี่ แต่เมื่อเห็นยูทาโต้คลื่น เขาสังเกตเห็นการขาดความเคารพต่อธรรมชาติ และแนะนำให้เขารีบจากไป ปัปปาจะรู้สึกว่ายูทาไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน และต้องการพาเขากลับไปอเมริกา แต่ยูทาหนุ่มผู้กระตือรือร้นไม่ยอมแพ้ เขาเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าโบดี้และเพื่อนๆคืออาชญากร เขาขอร้องปัปปาให้เวลาเขาอีกหน่อย เขามั่นใจว่าจะหาหลักฐานได้ ตามข่าววงใน ยูทาได้พบโบดี้และกลุ่มเพื่อนอีกครั้งที่สนามมวยใต้ดินแห่งหนึ่งในปารีส เพื่อนของโบดี้เห็นยูทาปรากฏตัวอีกครั้ง ก็ทั้งประหลาดใจและโกรธ พวกเขาตั้งคำถามว่ายูทาหาพวกเขาเจอได้อย่างไร แต่โบดี้ในฐานะผู้นำกลับโกหกไปว่า เขาเองเป็นคนชี้ยูทามา เห็นได้ชัดว่าเขาชื่นชมชายหนุ่มตรงหน้ามาก ยูทาแสดงความต้องการที่จะเข้าร่วมทีมของพวกเขา โบดี้จึงขอให้ยูทาต่อสู้กับเขาหนึ่งนัด ทั้งสองคนยืนเผชิญหน้ากันในสภาพเปลือยท่อนบนซัดหมัดอันดุดัน จนเลือดกระเด็น แต่เห็นได้ชัดว่าศิลปะการต่อสู้ของโบดี้แข็งแกร่งกว่า และเขาก็น็อกยูทา ยูทาพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมกลุ่ม และรู้สึกว่างเปล่าอย่างมาก ไม่คาดคิดว่าโบดี้จะกลับมาข้างๆเขา และยื่นคำเชิญให้เข้าร่วมบททดสอบของโอซากิ ลมหายใจแห่งสายลม ยูทาตามกลุ่มของโบดี้ไปที่เทือกเขาแอล คนบางคนแบกสัมภาระปีนขึ้นไปบนยอดเขา หนึ่งในนั้นขอให้ยูทาเอาหินก้อนนั้นออก ยูทาถามอย่างงุนงงว่า หินก้อนไหน ปรากฏว่าพวกเขาเล่นตลกโดยการใส่หินก้อนหนักลงในเป้สะพายหลังของยูทา แต่หินก้อนนี้มีประโยชน์ โบดี้บอกให้เพื่อนร่วมทีมเตรียมนาฬิกาจับเวลา แล้วโยนหินก้อนนั้นลงไปในหน้าผา 6 วินาทีต่อมาพวกเขาก็ได้ยินเสียงหินกระทบพื้น พวกเขาประเมินคร่าวๆว่าหน้าผาสูงประมาณ 180 เมตร พอถึงตอนเย็นคนบางคนใช้เทคนิคก่อไฟเพื่อจุดกองไฟ โบดี้บอกยูทาว่าพวกเขาไม่ได้ท้าทายบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิเพื่อนิพพานที่เหลวไหลอะไรนั่นเลย จุดประสงค์ที่แท้จริงคือต้องการให้ผู้คนจำนวนมากเห็นความงามของโลก เพื่อตอบแทนดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องเอา นั่นคือหนทางที่พวกเขากำลังเดินตาม เพื่อให้บรรลุสิ่งนั้นจำเป็นต้องละทิ้งอัตตาโดยสิ้นเชิง และให้หัวใจนำทาง โบดี้สรุปว่าหากยูทาเดินตามเส้นทางเดียวกับพวกเขาแล้ว รุ่งอรุณจะเป็นคำตอบ เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้ง 4 คน สวมชุดวิงสูทและพร้อมที่จะเริ่มบททดสอบที่ 5 ลมหายใจแห่งสายลม ทั้ง 4 คนจัดรูปแบบการบินร่อนไปในหุบเขา วิงสูทแตกต่างจากร่มร่อน มันต้องการให้นักบินสัมผัสถึงทิศทางของลม รวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมและเคลื่อนไหวไปตามลม มิฉะนั้นจะตกลงไปในเหวลึกที่ไม่มีวันกลับ ทั้ง 4 คนบินออกจากบริเวณเทือกเขา ในที่สุดก็กางร่มชูชีพตามลำดับ พวกเขาทุกคนลงจอดบนทุ่งหญ้าอย่างปลอดภัย เช่นนั้นก็สามารถท้าทายลมหายใจแห่งสายลมได้สำเร็จ ทั้ง 4 คนกอดกัน ในขณะนี้ในที่สุด พวกเขาก็ยอมรับยูทาที่ได้ผ่านความเป็นความตายมากับพวกเขา ทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มบททดสอบที่ 6 เกล็ดน้ำแข็งแห่งความเยือกเย็น โบดี้พบภูเขาหิมะที่ไม่มีเส้นทางในอิตาลี พวกเขาต้องเล่นสกีจากยอดเขาลงไปยังตีนเขา แต่เมื่อทุกคนเห็นสถานที่ที่พวกเขากำลังจะไถลงไป พวกเขาก็เริ่มตัวสั่น นี่เป็นโรงบดเนื้อหิมะอย่างแท้จริง แต่คราวนี้คนที่กระโดดลงไปนำหน้า คือยูทาที่เพิ่งเข้าร่วม เขาดูเหมือนจะฟื้นฟูสัญชาตญาณแห่งการผจญภัยที่กล้าหาญและอิสระในวันวาน คนบางคนส่ายศีรษะแล้วตามเขาลงไปในหน้าผา กลุ่มคนเลื้อยไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางก้อนหินที่แข็งทื่อ หากพลาดไปเพียงเล็กน้อย พวกเขาก็จะถูกกระแทกจนร่างกายแลกเหลว แต่พระเจ้าไม่ได้โปรดปรานคนกลุ่มเดิมเสมอไป ครั้งนี้กอมเมด1ใน4คน เพราะไถเข้าสู่ทางแยกจึงตื่นตระหนก การตีลังกาอย่างรุนแรงทำให้เข้าร่วงลงสู่เหว อีก3คนไถไปถึงจุดหมายปลายทาง จึงพบว่าขาดไป1คน ยูทาร้อนรน เขาต้องการกลับไปหากรอเมดเพราะเขาเองคือคนนำทาง เมื่อยูทาตำหนิตัวเองที่เลือกเส้นทางที่ทำให้กรอเมดเสียชีวิต และต้องการกลับไปหา โบดี้ได้พูดแทรกยืนยันว่ากรอเมดได้เลือกเส้นทางนั้นด้วยตัวเอง และความตายของเขาไม่ใช่ความผิดของยูทา ทั้งกลุ่มพบศพของกอเมดและทำพิธีตาปนกิจแบบดั้งเดิมให้เขา ยูทาตำหนิตัวเองอย่างมาก และดื่มเหล้าย้อมใจคนเดียวสัมสาลาเข้ามาข้างๆ เขาเล่าเรื่องราวของเธอให้เขาฟัง ปรากฏว่าสัมสาลาเป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์กีฬาเอ็กซ์ตรีม โอซากิ โอนะ และโบดี้ คือศิษย์ของโอซากิ โอนะ และโอซากิ โอนะไม่ได้เสียชีวิตในบททดสอบที่ 3 การตื่นของโลก ตามที่เป็นข่าวลือ แท้จริงแล้วเขาสอบผ่านบททดสอบนั้น โอซากิ โอนะ ถูกเรือลาปาวานที่กำลังเร่งความเร็วชนเสียชีวิตในมหาสมุทรแอตแลนติก ขณะที่เขากำลังพยายามขัดขวางการกระทำที่ชั่วร้ายของพวกมัน ชายหนุ่มที่อยู่บนเรือลำเดียวกับโอซากิ โอนะ ในตอนนั้นรอดชีวิต คนนั้นก็คือโบดี้ นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมโบดี้ถึงดื้อรั้นที่จะทำบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิให้สำเร็จอยู่เสมอ เขาได้สืบทอดเส้นทางของอาจารย์โอซากิโอนะ แต่มันได้กลายเป็นความหลงใหลของเขาไปแล้ว ในขณะที่แบ่งปันความรู้สึก หัวใจของคนหนุ่มสาวทั้งสองก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็กอดจูบกันอย่างดูดดื่ม วันรุ่งขึ้นโบดี้พายูทาไปยังเหมืองแห่งหนึ่งที่ถูกขุดมานานกว่า 20 ปีครั้งนี้ พวกเขาไม่ได้ทำบททดสอบแต่เป็นการตอบแทนโลก เพื่อนร่วมทีมของโบดี้เปิดกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยระเบิด C4 ปรากฏว่าสิ่งที่โบดี้เรียกว่าตอบแทนคือการฝังเหมืองนี้ และคืนมันให้กับโลก ยูทาหลับตาด้วยความเจ็บปวด สิ่งที่เขาไม่ต้องการเชื่อก็ได้เกิดขึ้น โบดี้และกลุ่มเพื่อนคือพวกโจรเหล่านั้นจริงๆ ถึงเวลาที่เขาต้องตัดสินใจเลือก กลุ่มโบดี้แยกออกเป็น2ทาง โบดี้พายูทาไปก่อกวนขบวนรถรักษาความปลอดภัย ขณะที่อีก2คนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อวางระเบิด โบดี้ขับรถจี๊ปชนเข้ากับรถบรรทุกแร่ที่กำลังวิ่งอย่างต่อเนื่อง เขายังชนรถรักษาความปลอดภัยคันหนึ่งให้ตกลงไปในหน้าผา เห็นว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว โบดี้ก็เตรียมกดรีโมทคอนโทรล ยูทาในที่สุดก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ยูทาก็เปิดเผยตัวตนในที่สุด แต่โบดี้ก็ยังคงกดปุ่มจุดชนวน ยอดเขาถูกระเบิดหินจำนวนมากกลิ้งหล่นลงมา โบดี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับลงมาตามทางลาด ยูทารีบเอามอเตอร์ไซค์อีกคันไล่ตาม ทั้งสองคนข้ามผ่านก้อนหินที่กำลังกลิ้งลงมา และพุ่งเข้าสู่ป่าทึบ ในระหว่างการไล่ล่า โบดี้ชนยูทากระเด็นออกไป ทั้งคู่ก็ตกลงไปในแม่น้ำเล็กๆด้วยกัน เมื่อโบดี้ยืนขึ้น ยูทาก็ได้จ่อปืนใส่เขา ในการเผชิญหน้าที่ตึงเครียด โบดี้เปิดเผยว่าทั้งกลุ่มรู้ว่ายูทาเป็นตำรวจตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อยูทาซักถามเหตุผลที่พวกเขายังให้เขาเข้าร่วม โบดี้ตอบสั้นๆว่า เพราะผมคิดว่าผมสามารถช่วยคุณได้ ยูทาถูกนำตัวกลับไปที่สำนักงานใหญ่ FBI หัวหน้าผิวสีไม่พอใจยูทามาก เนื่องจากการกระทำของเขาเกินขอบเขต เขายังไม่แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบเกี่ยวกับเบาะแสของโบดี้และพันพวก เพื่อยับยั้งคดีสำคัญที่ 4 นี้ แต่ยังสนิทสนมกับสามสารา น้องสาวบุญธรรมของโบดี้อีกด้วย ยูทาถูกพักงาน หัวหน้ายังบอกเขาอีกว่าทางการได้อายัดเงินทุนของผู้สนับสนุนโบดี้แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถก่อคดีต่อไปได้ แต่ยูทาผู้ที่เข้าใจโบดี้ดี กลับรู้สึกตรงกันข้าม เขารู้ว่าโบดี้จะต้องทำบททดสอบทั้งหมดให้สำเร็จอย่างแน่นอน การอายัดเงินทุนจะบีบให้โบดี้ต้องก่ออาชญากรรมที่ผิดกฎหมายเพื่อระดมทุนเท่านั้น เป็นจริงตามที่ยูทาคาดไว้ ระบบเฝ้าระวังของตำรวจ แสดงให้เห็นว่าคนบางคนสวมชุดดำขี่มอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งผ่านถนนในเมือง พวกเขาปรากฏตัวโดยไม่สนใจหมายจับ ยูทาเดาว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะปล้นธนาคาร แต่วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ มีเพียงธนาคารเดียวที่เปิดทำการบนถนนสายหลักบนยอดเขา ยูทายืนยันว่าโบดี้และพรรคพวกจะต้องไปปล้นธนาคารนี้อย่างแน่นอน ยูทาขึ้นรถของปาปาส ปาปาสผู้สูงวัยยื่นปืนให้เขา ภายนอกทำท่าเข้มงวด แต่ภายในอ่อนโยนกล่าวว่าไม่อยากให้ยูทาตายอยู่ตรงหน้าเขา อย่าเห็นว่าชายชราผู้นี้ปกติซุ่มซ่าม แต่พอมีเรื่องก็เฉียบ คมผิดธรรมดา เขาไม่ไปกับกองกำลังใหญ่ แต่เลือกทางลัดขึ้นภูเขาตรงไป เมื่อมาถึงยอดเขาก็มีรถตำรวจหลายคัน ปิดล้อมหน้าธนาคาร ชาย3คนปิดหน้าสวมชุดดำ ถือปืนกลมือพังกระจกประตูบุกออกไป และต่อสู้ด้วยปืนอย่างดุเดือดกับตำรวจ ยูทาต้องการยับยั้งแต่ไม่มีใครฟังเขาอีกต่อไปแล้ว หนึ่งในนั้นถอดหน้ากากออกนั่นคือโรจเพื่อนร่วมทีมของโบดี้ เขาถูกยิงหลายนัดและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ชายชุดดำที่เหลืออีก2คน โยนระเบิดแสงแล้ว ขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป ยูทาไล่ตามคนชุดดำคนหนึ่ง เขาคิดว่านั่นคือโบดี้ จึงยิงใส่ยางมอเตอร์ไซค์ โบดี้ทิ้งรถวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกระโดดขึ้นกระเช้า ชมวิวยูทาเห็นว่าตามไม่ทัน จึงปีนขึ้นไปบนหลังคากระโดดใส่หลังคากระเช้า ยูทาเตะหน้าต่างแตกพังเข้าไปในห้องโดยสาร เห็นคนชุดดำเตรียมยิงใส่เขา ยูทาจึงต้องยิงก่อนเพื่อป้องกันตัว ยูทาเดินเข้าไปเปิดหน้ากากของเขาออก และพบว่านั่นไม่ใช่โบดี้แต่เป็นสัมสาลา ยูทาทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้น เขาเดินออกจากกระเช้า เห็นโบดี้ยืนอยู่ที่ชานชาลาฝั่งตรงข้าม ทั้งสองมองหน้ากันข้ามรางรถไฟ สองพี่น้องที่เคยกอดกันตอนนี้ กลายเป็นศัตรูในแนวรบที่แตกต่างกัน ยูทาโกรธจัดต้องการบุกข้ามรางรถไฟไป ต่อยโบดี้ให้ปางตาย ถ้าไม่ใช่เพราะเขาสัมสาลาก็คงไม่ตาย แต่รถไฟที่กำลังพุ่งมาขบวนหนึ่งได้ขวางกั้นเท้าเขา เมื่อขบวนรถไฟผ่านไปโบดี้ก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย โบดี้หายไป ไม่มีใครรู้ว่าการกระทำต่อไปของเขาคืออะไร ยูทาถือแผนที่เริ่มวิเคราะห์ เขารายการสถานที่ที่โบดี้ได้ทำบททดสอบลงบนแผนที่ แล้ววาดภาพบนกระดานดำอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดเขาก็คิดออกถึงจุดหมายปลายทางของบททดสอบต่อไปของโบดี้ 6 บททดสอบก่อนหน้านี้ล้วนแต่มุ่งลง ส่วนบททดสอบที่ 7 การครอบครองชะตาชีวิตจะต้องสวนแรงโน้มถ่วง และมุ่งขึ้นข้างบน โบดี้จะเลือกรูปแบบการปีนผาแบบ free solo ไม่ใช้เชือกหรือมาตรการป้องกันใดๆ ยูทายืนกรานว่าโบดี้จะเลือกสถานที่ที่เขาเกิด น้ำตกแองเจิลในเวเนซุเอลา อย่างไรก็ตาม เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของสหรัฐค่ะ ดังนั้นปัปป่าจึงใช้ประสบการณ์เต็มเปี่ยม ลอบพาตัวยูทาเข้าไป น้ำตกแองเจิลเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง 979 เมตร โบดี้และก้อมเมตร เพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายของเขายืนอยู่ตีนน้ำตก หน้าผาที่ตั้งชันสูงเสียดฟ้าทำให้ผู้คนหวาดกลัวอย่างแท้จริง กอมเมตไม่เห็นเส้นทาง และรู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อย โบดี้ที่ดื้อรั้นถูกหน้าผานี้ดึงดูด เขายังเห็นว่ามันสวยงามมาก กรอเมตไม่ต้องการปีนโบดี้ก็ไม่ได้พูดอะไร เขาถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกและเริ่มปีนขึ้นไปคนเดียว ในขณะนี้ยูทาได้มาถึงที่เกิดเหตุ กรอมเมตเพื่อหลีกเลี่ยงการไล่ล่าของยูทาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปีนตามขึ้นไป ยูทามองทั้งสองคนที่อยู่บนหน้าผาสูดหายใจ เข้าลึกๆเปลี่ยนชุดและเริ่มปีนขึ้นไป บนหน้าผาที่ตั้งชันสูง 979 เมตร ทั้ง 3 คนปีนขึ้นไป โดยไม่มีมาตรการป้องกันใดๆ บนหน้าผาที่เกือบจะเป็นแนวตั้ง 90 องศา มีเพียงพื้นที่เล็กน้อยสำหรับพวกเขาที่จะเกาะด้วยปลายนิ้วหรือนิ้วเท้าเท่านั้น นั่นคือกระบวนการที่พวกเขาเสี่ยงชีวิตต่อสู้กับยมทูต บางครั้ง พวกเขายังต้องเปลี่ยนท่าทางและกระโดด สุดกำลังจึงจะถึงจุดวางเท้าถัดไป กอมเมตก็รวบรวมกำลังกระโดดขึ้นไป แต่แขนอีกข้างหาที่เกาะไม่ได้ทำให้ขาของเขาลอยอยู่ กอมเมตใช้มือข้างเดียวจับตัวไว้แน่น พยายามเกาะหน้าผาด้วยสองมือหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ใกล้ถึงยอดเขาแล้ว เพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายของโบดี้ก็ได้จากไปแล้ว เขาเหลือบมองยูทาครั้งหนึ่ง แล้วหันกลับมาปีนต่อไป เมื่อยูทาปีนถึงยอดหน้าผาเขาก็หมดแรง โดยสิ้นเชิง เขาเห็นโบดี้ยืนอยู่ที่ขอบหน้าผา บททดสอบที่ 7 การครอบครองชะตาชีวิต ทั้งสองคนทำสำเร็จแล้ว แต่ยูทาก็ยังต้องจับเขามาลงโทษ โบดี้บอกเขาว่ายังไม่ เพราะเขายังเหลือบททดสอบที่ 8 สรัทธาสูงสุดที่ยังไม่ได้ทำสำเร็จ พูดจบ โบดี้ก็หงายหลังตกลงไปในน้ำตกทันที ยูทาก็กระโดดตามลงไปอย่างใกล้ชิด ยูทาพร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผล ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ โชคดีอย่างยิ่งที่เขาร่วงลงมาจากความสูงที่น่ากลัวเช่นนั้นโดยไม่ตาย แต่เขาไม่พบร่องรอยของโบดี้ ปาปัสกล่าวว่าบางทีศพของเขาอาจถูกกระแสน้ำพัดพาไปทางปลายน้ำ แต่ยูทารู้ดีอยู่ในใจว่าโบดี้ยังคงมีชีวิตอยู่แน่นอน 7 เดือนต่อมา มหาสมุทรแปซิฟิกก็ต้อนรับคลื่นยักษ์ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ ยูทาซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ FBI ที่มีประสบการณ์นั่งเฮลิคอปเตอร์บินไปยังทะเลที่บ้าคลั่งแห่งนี้ ยูทาลงจอดบนเรือเล็กๆลำหนึ่งเหนือผิวน้ำทะเล และคนที่กำลังพายเรืออยู่ก็คือโบดี้นั่นเอง ดูเหมือนว่าการกระโดดครั้งสุดท้ายนั้นโบดี้ไม่ตายจริงๆ และทำไมเขาถึงมาที่ผิวน้ำทะเลอีกครั้ง เพราะการท้าทายชีวิตแห่งวารีครั้งก่อน โบดี้ทำไม่สำเร็จเพราะช่วยยูทาดังนั้นนี่คือบททดสอบสุดท้ายของโบดี้ เพียงแค่ทำบททดสอบนี้สำเร็จ โบดี้ก็จะทำบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิได้ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่คลื่นครั้งนี้สูงกว่าครั้งที่แล้ว การพุ่งเข้าใส่จะไม่สามารถกลับออกมาได้ สองพี่น้องกล่าวคำอำลาครั้งสุดท้าย ยูทาก็ละทิ้งการจับกุมเขาด้วย เขากลับไปที่เฮลิคอปเตอร์ เขาได้เติมเต็มให้โบดี้เดินบนเส้นทางของตัวเองจนสุดทาง โบดี้ล็อกหางเสือของเรือเล็กไว้ และในเสียงคำรามอันดังกึกก้อง เขาก็พุ่งตรงเข้าไปในคลื่นยักษ์ ในที่สุดโบดี้ก็หายไปท่ามกลางมหาสมุทรร้อนอันกว้างใหญ่ ชีวิตของโบดี้อาจสิ้นสุดลงแล้ว แต่ตำนานของบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิ กลับถูกแพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางมากขึ้น กลายเป็นตำนานในใจของผู้ที่รักกีฬาเอ็กซ์ตรีมและรักโลกทุกคน Point Break 2015 เป็นภาพยนตร์ที่สร้างใหม่ที่มุ่งเน้นอย่างสิ้นเชิงไปยังองค์ประกอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมและฉากแอคชั่นที่ตื่นตาตื่นใจ แทนที่จะเจาะลึกเนื้อเรื่องอาชญากรรมดั้งเดิม เวอร์ชันนี้ได้เปลี่ยนชุดการปล้น ให้กลายเป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณและปรัชญา เชื่อมโยงกับการทำบททดสอบทั้ง 8 ของโอซากิให้สำเร็จเพื่อตอบแทนโลก จุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดของภาพยนตร์ คือการนำเสนอภาพที่ตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่การโต้คลื่นยักษ์ การเล่นสกีความเร็วสูง การบินร่อนด้วยวิงสูทจนถึงการปีนน้ำตกแบบฟรีโซโล่ อย่างไรก็ตาม การให้ความสำคัญกับฉากอันตรายทำให้มิติของตัวละครและความรู้สึกตื้นเขินลง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างยูทาและโบดี้ขาดความตึงเครียดที่น่าดึงดูดใจเหมือนต้นฉบับ สรุปได้ว่านี่เป็นผลงานที่น่าดูในแง่ของภาพลักษณ์และฉากกีฬาเอ็กซ์ตรีม แต่ล้มเหลวในการสร้างเรื่องราวที่มีความลึกซึ้งและอารมณ์ที่ทรงพลัง คุณค่าของภาพยนตร์อยู่ที่ชื่อเสียง ส่วนคุณค่าของบทวิจารณ์ภาพยนตร์อยู่ที่ความรู้สึก เรื่องราวในวันนี้จบลงที่นี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมภาพยนตร์ คุณคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะ